สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีเมืองต่อไปเป็นการอธิบายใบงานในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของการเข้าใช้งานเว็บไซต์นะครับ เราจะต้องรู้จักว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยใช้ address อะไร เราก็จะมาเริ่มกันที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ตามใบงานของเรานะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้นะครับ เราก็ต้องรู้จักก่อนว่า เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เราพูดถึงในส่วนของนามสกุลของรูปภาพ ตั้งแต่ dot org แล้วก็ png นะครับ gif นะครับ jpeg นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของอรูปภาพต่างๆ คราวนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของเรื่องของที่อยู่ของเว็บไซต์ที่พวกเราใช้งานกัน คราวนี้เราจะเข้ามาดูนะครับในส่วนของการเข้าใช้ข้อมูลแหล่งต่างๆ ในการใช้การสื่อสารความรู้ การประเมินความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลนั้นๆ ว่าเราสามารถทำการตรวจสอบและทันสมัยของข้อมูลหรือไม่ ผู้สร้างสามารถนำเว็บไซต์และจดชื่อผู้เรียบเรียงเนื้อหาข้อมูล ซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยจะเก็บไว้บนเว็บเพจ ซึ่งอาจพิจารณาจากชื่อสกุลของโดเมนได้ โดยโดเมนต่างๆ ก็จะเป็นที่มาที่ไปของแต่ละพื้นที่ว่าเว็บไซต์ไหนใช้หรือจัดซื้อโดเมนอะไรที่อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่นอกต่างประเทศก็ได้ อันดับแรกเลยที่ไม่ได้มีอยู่ในนี้ คุณครูก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่น dot com dot com เนี่ยก็จะใช้กันในทั่วโลก หรือถ้ามันจะเป็น dot ไม่ได้ com ละ มันก็จะเป็น co th co ย่อมาจาก com นั่นแหละ com แต่ว่า m ตัดไปกลายเป็น th th ย่อมาจากอะไรครับ ย่อมาจากในส่วนของประเทศไทยนั่นเอง ตัวย่อของประเทศไทย Thailand เนี่ยครับ ตัวย่อก็คือ th สุดท้ายแล้วแต่นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าการใช้นามสกุลของประเทศไทยก็จะลงท้ายด้วย th เสมอนั่นเอง อย่างเช่นนะครับ dot นะครับตัวนี้ เห็น dot ไหม dot ตัวนี้ก็จะเป็นจุดนะครับ จุด ac จุด th เป็นเว็บไซต์ของการศึกษาในประเทศไทย or th เป็นเว็บไซต์ขององค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรในประเทศไทย go th เป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลไทย และสุดท้าย co th เป็นเว็บไซต์ของการค้าของบริษัทในประเทศไทยนั่นเอง แต่เด็กๆก็จะมีอย่างเช่น Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อนามสกุลของเว็บไซต์นั้นๆ อย่างเช่น ตัว Facebook หรือเอ่อขอโทษตัว YouTube ก็เช่นเดียวกันก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เว็บไซต์นามสกุลต่างๆ ที่พวกเราจะต้องเรียนรู้จักนะครับมากขึ้นว่า แต่ละเว็บไซต์ก็จะมีที่อยู่โดเมนของแต่ละเว็บไซต์นั่นเอง คราวนี้มาดูในส่วนของใบงานของเรานะครับ ใบงานที่ สาม คุณครูจะพาพวกเรามาดูนะครับว่า ใบงานนี้เราทำอะไรบ้าง อ่ะให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือวิทยาการคำนวณหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสาม และให้อ่านทำความเข้าใจพร้อมดูอธิบายใบงานใบนี้ว่าด้วยเรื่องอะไรนะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาใส่เนื้อหากันว่า ให้ทำอะไร โจทย์สั่งว่าให้นักเรียนเขียนข้อความในกรอบด้านบน หรือเรื่องนามสกุลเว็บไซต์ลงในกระดาษแผ่นนี้นี่ครับ ข้อมูลทั้งหมดเลย ตั้งแต่การนำข้อมูลจากแหล่งต่างๆนะ จะต้องมีการศึกษาความรู้ การประเมินความน่าเชื่อถือของแหล่งเว็บไซต์นั้นๆนะครับ เพื่อที่จะนำมาเป็นแหล่งอ้างอิงในการทำงานหรือค้นคว้าหาความรู้ต่างๆนั่นเอง นะ อันนี้ก็ลอกขอโทษครับ นำความรู้ที่ได้จากด้านบน ลงมาเขียนในกระดาษแผ่นล่างให้เรียบร้อย อันนี้ใบงานที่สาม ต่อไป อ่ะ ใบงานที่สี่ หน้าหนึ่งร้อยสิบสาม เช่นเดียวกัน ขอโทษหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ คุณครูไม่ได้แก้ไข การประยุกต์ใช้ข้อมูลเพื่อการพัฒนาการเรียน อะไรคือเพื่อพัฒนาการเรียน การศึกษาความรู้ในยุคสมัยนี้นี่ ทำได้ง่าย ความรู้มีอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นในห้องหรือนอกห้อง การค้นหาข้อมูลเครือข่ายบนอินเทอร์เน็ตจะพบความรู้ต่างๆมากมาย มากกว่าความรู้ที่คุณครูให้ในห้องเรียนด้วยซ้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นเด็กๆสามารถหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่จำเป็นจะต้องหาความรู้จากคุณครูด้วยซ้ำ เพราะอะไรครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ยเด็กๆมีสมาร์ทโฟนที่ ทันสมัย มีอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็ว เด็กๆสามารถค้นหาความรู้มากกว่าการเล่นเกม อยากจะรู้สิ่งใด อยากจะรู้ข้อความไหน อยากจะรู้รูปภาพนี้มาจากอะไร เด็กๆหาข้อมูลได้ทันที ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งถามคุณครูตอนที่คุณครูอยู่โรงเรียน เด็กๆอยู่ที่ไหนก็สามารถหาความรู้ได้ และเช่นเดียวกันครับ นอกจากความรู้ขอความช่วยเหลือก็เช่นเดียวกัน เด็กๆถ้าเกิดปัญหา มีปัญหา อุบัติเหตุ หรือในส่วนของ เอ่อปัญหาฉุกเฉินที่อยู่ภายในบ้าน ก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากบุคคลในบ้านหรือเอ่อ ส-สถานีตำรวจก็ได้ โทรหาติดต่อได้หมด หรือหน่วยมูลนิธิกู้ภัยอะไรก็แล้วแต่ที่เด็กๆมีความต้องการที่จะขอความช่วยเหลือในส่วนนั้น เช่นเดียวกัน การค้นหาข้อมูลนี้นะครับ ก็อย่างเช่นเราจะต้องรู้จักก่อน ในเมื่อเราในเมื่อเราต้องการค้นหาความรู้ สิ่งที่สำคัญก็คือคำค้นหา การใช้คำค้นหาที่เหมาะสม มันจะนำไปซึ่งข้อมูลที่เราต้องการอย่างชัดเจนว่าเราต้องการอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความพูดหรือคำกริยาที่ทำมาให้เราอาจจะเห็นได้ชัดว่าการค้นหาเป็นกริยาหรือกิริยามันต่างกันอย่างไร อ่า มีความแตกต่างอย่างไร เราก็ต้องเข้าไปค้นหา ก็ใช้ keyword นี้กริยาและกิริยา มีความค้นหาแตกต่างกันอย่างไรมากมาย มีข้อมูลให้เราค้นหาเยอะแยะอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Google สนุก หรือเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาให้ความรู้หรือเก็บความรู้ เช่นเดียวกันคุณครูพูดย้ำเสมอ ความรู้มีอยู่สองแบบในเว็บไซต์ หนึ่ง คือข้อเท็จจริง สอง คือข้อคิดเห็น อะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือข้อคิดเห็น ให้เราแยกให้ออกนะ คราวนี้เราจะมาดูใบงานเราซ้ำอีกหนึ่งครั้งว่าคุณครูสั่งงานอะไร โอเค คราวนี้คุณครูว่าด้วยเรื่องใบงานใบนี้ ให้นักเรียนนะครับ หาความรู้จากหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ในหน้านี้นะครับ แล้วมาตอบคำถาม ในสามข้อนี้มีอะไรบ้าง นักเรียนเคยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนหรือไม่ การเรียนคืออะไรนะ สิ่งที่เราเรียนกันอยู่นะครับ ว่าเราต้องการเรียนรู้ เราเคยค้นหาไหม ข้อสอง นักเรียนต้องใช้สิ่งใดในการค้นหา สิ่งใดไม่ใช่อุปกรณ์ใด งงไหมครับ สิ่งใดไม่ใช่อุปกรณ์ใด อุปกรณ์ใดก็คือสมาร์ทโฟน โทรศัพท์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ สมาร์ททีวี แต่สิ่งใดนี้คือการคำพูดที่เราจะค้นหา คุณครูบอกแล้ว มันจะอยู่ด้านบน คำตอบอยู่ในนี้ นี่ ตรงไหนเอ่ย นี่ อะไรเอ่ย นะครับ ดูให้ดี คุณครูวงไว้ หมุนไว้ คำอะไร คำค้นหานั่นเอง นักเรียนเคยค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เพื่อนำมาใช้ในการเรียนเรื่องใดบ้าง ในเมื่อเราบอกว่าเคยแล้ว แล้วเรื่องอะไรล่ะ ช่วยเขียนข้อมูลและความรู้ บอกคุณทีว่าเราได้ข้อมูลอะไรจากการค้นหาในแต่ละครั้ง อย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างใกล้ๆนี้ เอ่อ สถานที่จัดงานลอยกระทง วิธีการทำกระทง หรือ สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติ หรือวิธีการประดิษฐ์สิ่งของเหลือใช้ อะไรที่เกี่ยวกับการเรียนนะครับ เขียนลงมา สัปดาห์นี้นะอ่ะก็เป็นทั้งหมด สอง สัปดาห์นะครับ เราก็จะมาเจอกันอีกทีสิ้นเดือนพฤศจิกา ก็ขอให้พวกเรานะครับมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจากโควิดนะครับ โชคดี สวัสดีครับ